วันนี้ได้ซาลาเปาในเซเว่นมา น้องน่ารักจัง หน้าตาน้องข้างในจะเหมือนในหน้าซองหรือเปล่านะ เวฟน้องก่อนดีกว่า น่ารักไหม เปาโลไส้กรอก เปาครีมลาวาไข่เค็ม น่ารักตะมุตะมิ ฉันจะกินพวกเธอ ฉันจะกินพวกเธอ ฉันจะกินพวกเธองำงำงำ เข้าไปเลยจ้า โอ้ยน้องพอง ก็เขาเขียนว่า อุ่นไมโครเวฟโดยไม่ต้องตัดปากถุง <laughs> เมื่อกี้น้องพองใหญ่โต มาเรามาชิมกันดีกว่า เริ่มที่อันไหนก่อนดี น่ากินทั้งสองน้องเลย เอาเปาโลไส้กรอกก่อนละกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปลาหยางนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
โอ้โห อุ้ยนะ
อุ้ย
น้องแตกเลยอุ่นนานไปหน่อยอ่ะ <laughs> โอ้ยน้องหน้าแตกอ่ะ
น่ารัก ที่จริงมัน
ถ้าเกิดน้องไม่หน้าแตกนี่น่ารักน่าดูเลยดูดิโอ้โห เสียดาย น้องเขาขอโทษ <laughs> น้องหน้าแตกเลยอะอุ่นนานนะทุกคนอุ่นลืมอ่ะ <laughs> นาทีเดียวเขาเขียนนาทีเดียวหมุนเยอะไปหน่อย ดูน้องเปาลาวาจะกลายเป็นอะไรเนี่ย จะหน้าแตกเหมือนกันไหมเนี่ย แท้
ไม่
ลุ้นลุ้นว้า
โป๊
วไม่แตกแต่น้องหน้าเยิ้มน้องน้ำลายไหล <laughs> ว้าว ว้าว ว้าว
นอนหก
นอนหกนอนน้ำลายไหลแล้วทิชชู่มาเร็วเดี๋ยวยายบ่น น้องน้ำลายไหลเลยอุ่นนานไปหน่อยน้องแอบตาเขด้วยสงสัยจะร้อนจัด <laughs> เรามาชิมกันดีกว่าอันนี้ลาวาไข่เค็ม
นะกินแหละ
แอบป้ายก่อน
อร่อยไหม
ร้อนนะเอาดิ เดี๋ยวเรารอให้เย็นก่อนเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน นี่ <laughs> กลัวเย็นช้าอยากกินจัด ต้องใช้ตัวช่วยจ้า <laughs> ช่วยกันเป่าให้เย็นแล้วจะเวฟทำไม
อืม
<laughs> แล้วจะเวฟทำไม
น้องจะไม่ ผิด
ก็กินน้องเย็นๆนั่นแหละ
ใช่
พอเรามั้งอุ่นๆเนี่ยเอาเลยไหม
น้ำลายน้องจะได้ไม่
เอาเลย
น้ำลายไหล
มา อ่ะ คนละตัว เอาเลย
เอาตรงนี้เอาน้อนตรงนี้ก่อนน้อนอะไรอ่ะ
นอน อันนี้นอน เปาโลไส้กรอก
มันคือหน้าอะไร
ขอชิมคำหนึ่งขอชิมคำหนึ่งขอชิมคำหนึ่ง
โอ้ นี่
อร่อย
กินตาน้องหนูกินตาน้อง
อร่อย ไส้กรอกก็อร่อย
หนูกินตาน้องหนูกินตาน้อง
เอาสิ ชิมเลย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
กินเลยเดี๋ยวแม่จะชิมอันนี้ของหนูอีกคำหนึ่ง ไส้กรอกมันอร่อยเนาะ
กินหอมมากเลย ลองดมดูตานิ่ม
แม่ขอนี้แม่ชิมอันนี้คำหนึ่ง อันนี้ เปาลาวาไม่ใช่ เปาครีมลาวาไข่เค็ม นี่ น้องมีตาเหมือนกัน อย่าเวฟนานถ้าเกิดเวฟนานจะกลายเป็นแบบนี้ ขอชิมน้องหน่อยนะดูสิน้องจะมีไส้ขนาดไหน
เหมือนทุเรียนอบเลย
เหมือนทุเรียนอบ
เนี่ย
ฮัลโหล โอ้โห
ทุเรียน
ไส้น้องน้อยไปหน่อยนะ
อันนี้ทุเรียนอบ
ขอชิมหน่อย
ทุเรียนอบ
ลูกนี้ของปิ่นนะเพราะว่าแม่ชิมของเฮียไปแล้วเมื่อกี้
โอเค
มีกลิ่นไข่เค็ม ก็อร่อย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเวฟนานนะสงสารน้อง <laughs> ขอชิมอีกหน่อยอร่อยอ่ะ หอมไข่เค็ม เหมือนโมจิไข่เค็มเลย
ชิมไส้ จิ้มไส้
น้องไส้แตก อร่อยไหมจ๊ะ ต้องโดนอีกไหมต้องเอาอีกไหม <laughs> เอาไหน เอาเปาไส้กรอกเหรอ ยังไม่ทันชิมอันนี้เลยชิมอันนี้ก่อนสิ
อ่ะโอเค น้ำหมกปาก
เป็นไง
อันนี้อร่อยว่ะ
ไข่เค็มเหรอ
ออกเค็ม
เป็นไง
นี่
ไส้กรอกอร่อยกว่า <laughs>
อันนี้ก็อร่อยนิดนึง
หน้าตาเหมือนกันไหม ไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนได้ไงมันเหมือนกันอะ มันเป็นไงอันนี้มันเป็นไง
ตามันก็นุ่มๆเหมือนกัน
<laughs> เมื่อกี้สายหัว
เหมือนโมจิอ่ะตาเหมือนโมจิ
อันนี้รสชาติเหมือนโมจิป่ะ
เหรอ
อันนี้รสชาติเหมือนโมจิไข่เค็มป่ะ
ตาเหรอ
ไม่ใช่ซาลาเปาอันเนี้ย ไม่เหมือนเหรอ แม่ว่าคล้ายๆนะ